Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น ปืนใหญ่เปิดฉากเจรจาบาเลนเซียขอซื้อโรดริโก้ร่วมทัพ สโมสรอาร์เซนอลตกเป็นข่าว เริ่มต้นพูดคุยกับบาเลนเซียแล้ว ถึงเรื่องซื้อตัวโรดริโกโมเรโน หัวหอกแดนกระทิงดุมาร่วมทีมในซีซั่นหน้า สำนักข่าวต่างประเทศรายงาน วันที่ สิบเก้า เมษายน ว่าอาร์เซนอลกำลังเร่งดำเนินการ หากองหน้าคนใหม่ เข้ามาสู่เอมิเรตสเตเดียมในฤดูกาลหน้า หลังทีมอาเซียปีแอร์อเมริกโอบามยอง ที่เหลือสัญญาอีกเพียงแค่หนึ่งปี ไปหลังจบซีซั่นนี้ ตามการรายงานของซันเดย์มิเรอร์ที่ระบุว่าตอนนี้ทัพปืนใหญ่ได้เริ่มเคลื่อนพล ส่งตัวแทนเข้าไปเจรจากับบาเลนเซีย เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักเตะที่อาร์เซนอลต้องการนำมาสู่ทีมก็คือโรดริโกโมเรโน หัวหอกชาวสเปนิชที่ยิงไป ห้า ประตูกับอีก สิบเอ็ด แอสซิสต์ในซีซั่นนี้ ซึ่งทัพค้างคาวต้องการค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ ราว สองพันสามสิบห้า ล้านบาท อย่างไรก็ตาม ชาลีนิโคลัส ตำนานขวัญใจสาวกเดอะกันเนอร์ ออกโรงแนะนำทีมเก่าของเขา ว่าอย่าขายโอบามยองเป็นอันขาด เนื่องจากกลัวว่าจะหาตัวแทนนักเตะแบบนี้ไม่ได้ มันมีวิธีที่แตกต่างออกไป แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องจับโอบามยอง ต่อสัญญาออกไปอีก สามถึงสี่ ปี แต่ถ้าประเมินกันไปแล้วสำหรับปีหน้า พวกเขาก็ต้องรับผลที่ทีมอาจร่วงลงไป อยู่ในครึ่งล่างของตาราง เดอะซัน รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมใช้อเลซองเดลากาเซตกองหน้าชาวฝรั่งเศส แลกตัวกับโทมัสปาเต กองกลางตัวรับของแอตเลติโกมาดริด สกายสปอร์ต รายงานข่าวว่าวันที่ แปด มิถุนายน คือความเป็นไปได้มากที่สุด ที่พรีเมียร์ลีกจะกลับมาทำการแข่งขัน ช่วงที่เหลือของฤดูกาลได้อีกครั้ง แต่ประเด็นการจบลีก ภายในวันที่ สามสิบ มิถุนายน ไม่ได้มีการถูกหยิบยกขึ้นมาในที่ประชุม ทางรัฐบาลอังกฤษได้แถลงการว่าการล็อกดาวน์ประเทศ จะมีต่อไปอีกอย่างน้อย สาม สัปดาห์ และหากสถานการณ์มีทิศทางที่ดีขึ้น นักเตะจะสามารถกลับมาซ้อมได้ในช่วงต้นเดือนหน้า ส่วนการแข่งขันจะเป็นแบบปิด โดยนักเตะ ทีมงานสตาฟโค้ชและผู้ตัดสินจะต้องผ่านการตรวจเชื้อ โดยแต่ละทีมยังเหลือโปรแกรมที่ต้องลงเล่นอีก เก้า หรือ สิบ นัด คาดว่าจะใช้เวลา ห้า สัปดาห์ในการแข่งขันให้แล้วเสร็จ เดอะการ์เดียน รายงานข่าวว่าเอเวอร์ตันใกล้ที่จะคว้าตัวกาเบรียล เซนเตอร์แบ็กของลิวมาเสริมทัพในซีซั่นหน้า ด้วยค่าตัวราว สามสิบ ล้านปอนด์ โดยดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลและเชลซีด้วย โซแคมเบล อดีตปราการหลังจอมแกร่งของอาร์เซนอล มองว่าอาร์เซนอลทำได้ดี ที่คว้าตัววิลเลียมซาลิบา มาเสริมทัพตั้งแต่เนิ่นๆ เขากล่าวว่าเราทำได้ฉลาดมาก ในการเซ็นสัญญากับซาลิบา ตั้งแต่ซัมเมอร์ปีก่อน มิเกล อาร์เตต้าไม่ใช่คนโง่ เขารู้ว่าต้องปรับปรุงเกมรับของทีม ถ้าเขาต้องการพาทีมคว้าแชมป์ ซาลิบามีฤดูกาลที่ดี แต่เขายังเด็กมากๆ เขาต้องการนักเตะประสบการณ์สูง ช่วยเขาพัฒนา เขาจะช่วยทีมได้ในซีซั่นหน้า แต่เขายังต้องการพาร์ทเนอร์ที่ดี สโมสรต้องเพิ่มผู้นำระดับ world class ในเกมรับ ถ้าพวกเขาต้องการกลับไปสู่เส้นทางการเป็นแชมป์อีกครั้ง มิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชของอาร์เซนอล ออกมาเปิดเผยว่าการทำงานในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ยังดำเนินอย่างต่อเนื่อง แม้เวลานี้ทุกอย่างจะหยุดชะงักกับวิกฤตเชื้อระบาด เขากล่าวว่าเรามีการประชุมหลายครั้งเกี่ยวกับแผน เรามี หนึ่ง สอง สาม ความเป็นไปได้ที่แตกต่าง ผมไม่ใช่คนชอบด้านสด ดังนั้นเรารู้ว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทุกสัปดาห์ และเราจะต้องเตรียมตัวที่จะตอบสนอง และปรับตัวกับสถานการณ์ให้ได้ เรามีเวลาที่จะทบทวนกับสิ่งที่เราทำได้ และสิ่งที่เราต้องการปรับปรุงทีมให้ดีขึ้น รวมถึงสตาฟโค้ชด้วยเช่นเดียวกัน อาร์ เอ็ม ซี รายงานข่าวว่าข้อเสนอซื้ออักเซลดีซาซีของอาร์เซนอลถูกทางแรงปฏิเสธไป แต่ทั้งสองสโมสรมีแผนที่จะกลับมาเจรจากันใหม่อีกครั้ง ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยทางแรงยืนการว่าพวกเขาต้องการค่าตัวนักเตะ สิบห้า ล้านยูโร กับเซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ เดอะการ์เดียน รายงานข่าวว่านักเตะของอาร์เซนอลคาดว่าจะตกลงอย่างเป็นทางการ ในการลดค่าเหนื่อย สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง เดือน ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า หลังจากนักเตะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คน ตกลงร่วมกันเป็นเอกฉันท์ ผู้อยู่เบื้องหลังคือมิเกล อาร์เตต้า เฮดโค้ชของทีม ที่ได้ทำการวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับนักเตะทุกคนในทีม โดยเขาได้อธิบายถึงความจำเป็นต่อการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้เมื่อวันพุธ ทางสโมสรได้มีการแถลงการณ์ระบุว่าผู้บริหารของอาร์เซนอลตกลงที่จะลดค่าเหนื่อยของตนเองลงหนึ่งในสาม และเป็นที่เข้าใจว่าสแตนโคเอนเก้เจ้าของสโมสรจะอัดฉีดเงินของตัวเองให้กับสโมสรในช่วงวิกฤต แต่ยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นรูปแบบของเงินสดหรือเงินกู้ ปีแอร์ อเมริก โอบามยอง กองหน้าของอาร์เซนอลเปิดเผยว่าเขาไม่ได้ต้องการเสื้อหมายเลข สิบสี่ ที่เคยเป็นหมายเลขเสื้อของเธียรี่ อองรี กองหน้าระดับตำนานของทีมปืนใหญ่ เขากล่าวว่าผมชอบอยู่สองเบอร์ คือ เก้า และ เจ็ด แต่อเล็กซอง ลากาเซตกับมิกกี้ครอบครองไปแล้ว ผมเคยถามมิกกี้ก่อนที่ผมจะย้ายมา นายได้เลือกเสื้อหมายเลขเจ็ดไปแล้วหรือยัง เขาตอบว่าเขาเลือกแล้ว โอเคดังนั้น ผมต้องเลือกเบอร์อื่นแทน บังเอิญพอดี มาร์ติเนลลี่ฉลองที่มา ถ้าดีใจฉลองยิงสิง เป่ากอฟเอ็มบัปเป้ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ กองหน้าดาวรุ่งของอาร์เซนอล เผยสาเหตุที่เลียนแบบท่าดีใจ เอกลักษณ์ของคีเลียนเอ็มบัปเป้ ในนัดที่พบกับเชลซี เนื่องจากวางแผนมาก่อนเกมแล้ว หอกชาวบราซิเลียน เป็นผู้ยิงประตูแรกให้กับทีมปืนใหญ่ ในนัดที่บุกไปเสมอกับเชลซี สองสอง เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา พร้อมกับท่าดีใจฉลองประตู การยืนกอดอก เหมือนกับหัวหอกปารีสแซงต์แชร์แมงตรงมุมธง ซึ่งหลายคนคาดว่าเขาทำแบบนั้น เพราะทำตามแฟนบอลบนอัฒจันทร์ อย่างไรก็ตาม แข้งวัย สิบแปด ปีก็เผยเรื่องนี้ ผ่านทางเว็บไซต์สโมสร ว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่แฟนบอลคาดไว้ เพราะเขาคิดว่าจะทำท่านี้มาตั้งแต่คืนก่อนเกมการแข่งขันแล้ว หลายคนคิดว่าผมมองไปที่แฟนๆ และเห็นคนหนึ่งทำท่ากอดอก แต่ไม่ใช่เลย ผมฉลองประตูหลังยิงได้ ผมไม่ได้สังเกตเห็นว่าเขาทำ ผมมีความคิดว่าจะทำแบบนั้นถ้าผมยิงได้ มันตลกดีนะ เพราะผมบอกกับแม่ไปตั้งแต่คืนก่อนแข่งว่า ผมจะทำประตูได้แน่นอน แม่กำลังทำอาหารเย็น และผมอยู่ในครัวกับเธอพร้อมกับพ่อ และผมบอกกับแม่ว่า ผมจะทำประตู และถามว่าเธอคิดอย่างไร เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองประตูแบบนั้น ซึ่งแม่ตอบกลับมาว่าทำให้ได้นะ เพราะงั้นผมถึงมีท่าดีใจในหัวอยู่แล้ว ถ้ายิงประตูได้ แต่ไม่ใช่ว่าทำ เพราะเห็นคนอื่นทำ ผมคิดไว้อยู่ในหัวแล้ว ว่าจะทำมันได้ มาร์ติเนลลี่ทิ้งท้าย